วันนี้นะคะช่วงก้าวทันโรค FM91 ก้าวทันโรคกับแพทยสภานะคะเราขยับเวลาจาก 10:30 น.มาเป็นเวลา 11:30 น.ค่ะวันนี้ แต่ต้องบอกว่าหัวข้อน่าสนใจมากๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของโนโรไวรัสค่ะ เป็นข่าวกันมาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะมันต้องระวังยังไงดูแลร่างกายยังไงได้บ้างนะคะ เราจะได้พูดคุยค่ะจากทางด้านของศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมี ประธานคณะอนุกรรมการเซลล์บำบัดแพทยสภาและกรรมการแพทยสภาและรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามค่ะ ตอนนี้คุณหมอพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณหมอกันค่ะ
919 ทันโรคกับแพทยสภา
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณต้นครับและผู้ฟังทุกท่านครับครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณหมอคะจั่วหัวกันมาแบบนี้เลยเรื่องของโนโรไวรัสโอ้โหได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าอุ๊ยระบาดจากทางจีนนะแล้วก็มีข่าวปลอมออกมาว่าอุ๊ยที่ระยองก็เจอเยอะเลยคนกลัวกันเยอะมากๆคุณหมอ ยังไงดีคะ
ใช่ คือหมายเอาที่ระยองก่อนนิดนึงที่ระยองผมก็จะว่ากรมควบคุมโรคเนี่ยได้ออกมาบอกแล้วว่าเจอนิดเดียวไม่ได้ระบาดเยอะมากเป็นพันอย่างนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็โอเคนะครับเพราะปกติมันก็ ระบาดเก่งก็เลยน่าสงสัยว่าที่ระบาดกันเยอะๆนี่จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
คราวนี้เรากลับมาเรื่องของเราเรื่องโนโรไวรัสเนี่ยก็เป็นไวรัสที่ทำให้เกิดมีอาการ ท้องเสียกับคลื่นไส้อาเจียนคลื่นไส้อาเจียนนี่จะมาเก่งมากเพราะว่าเชื้อตัวนี้เวลาเราเกิดได้รับลงไปเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
มันจะลงไปที่กระเพาะอาหารก่อนพอลงไปที่กระเพาะอาหารก็แทรกซึมไปที่เยื่อบุกระเพาะอาหาร
อ๋อ ค่ะ
ก็ทำให้กระเพาะอาหารทำงานไม่ได้มันอักเสบมันก็จะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานอะไรลงไปก็อยากจะอาเจียนออกคือมันไม่ไปอาหารไม่ไปเพราะว่า
อืม
พออักเสบปุ๊บการหน้าที่ในการบีบรัดอาหารย่อยอาหารแล้วก็ส่งต่อไปที่ลำไส้
ค่ะ
เล็กเนี่ยก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นอาเจียนจะเป็นอาการหลักใหญ่ที่ทำให้เราหลายคนก็เลยงงว่าเอ๊ะ
อืม
พอเวลาเป็นส่วนมากก็เป็นตอนเย็นที่ตอนคืนเนี่ยอ้วกขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะอาหารเป็นพิษหรือเปล่าอาหารไม่สะอาดไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ เออ
มันก็เป็นไปได้เพราะว่าส่วนมากเวลาที่เราทานอะไรลงไปแล้วมีอาการหลักเริ่มต้นคือ อ้วกอาเจียนก่อนเลยเยอะๆหลายครั้งเนี่ยแล้วก็ต้องสงสัยว่าเอ๊ะมันมีสิ่งแปลกปลอมลงไปที่กระเพาะก็อาจจะไปหาเป็นพิษก็ได้แต่ว่าตัวเนี้ยมันเก่งก็ลงไปตรงนี้ปุ๊บก็กระเพาะอาหารก็อักเสบก่อนเลยเพราะฉะนั้นอาการที่พบบ่อยของอาการติดเชื้อไอตัวโนโรไวรัสตัวเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรื่องอาเจียนนะครับเสร็จแล้วต่อไปพอมันลงต่อไปเรื่อยๆในลำไส้เล็กต่างๆมันก็ทำให้เยื่อบุลำไส้เล็กต่างๆอักเสบมันก็เลยทำให้อุจจาระร่วงด้วยคือการดูดซึมการอาหารจากที่เราทานลงไปก็จะลำบากเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอาการทั้งคืออาเจียน
อืม ค่ะ
แล้วก็ อุจจาระก็ร่วงเกิดตามมาต่อมานะฮะอันนี้ก็เป็นตัวไวรัสที่ทำให้เกิดการระบาดของอุจจาระซึ่งมันเกิดทั่วโลกนะฮะ
อืม
ทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เมืองจีนมีการระบาดมีการตรวจข้าวปกติพอดีฮะหน้าฝนต่อหน้าหนาวเนี่ย
ค่ะ
มันชอบจังเลยชอบระบาดเนื่องจากว่ามันมีชีวิตอยู่ได้ดีทนด้วยแล้วก็คนก็มาอยู่ร่วมกันด้วยก็มีโอกาสปนเปื้อนก็เลยเกิดระบาดกันง่ายก็เป็นข่าวใหญ่ตรงนี้แหละครับนะฮะ
<chuckles> ค่ะ คุณหมอคะกลุ่มที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษทุกช่วงวัยไหมคะหรือว่าเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นพิเศษ
คราวนี้เรื่องการที่เราต้องดูแลคำถามเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนกับเจาะจงว่ากลุ่มไหนที่เราควรจะดูแลเป็นพิเศษที่จริงถ้าเป็นไปได้นี่นะแต่ว่าเราก็จะไม่ทราบ
ค่ะ
กลุ่มที่เราต้องดูแลพิเศษคือกลุ่มที่ยังไม่เคยมีภูมิต้านทานต่อเชื้อตัวนี้เลยเพราะเชื้อตัวนี้มันระบาดบ่อยใช่ไหม
อืม ค่ะ
มาทุกหน้าฝนหน้าหนาวคนที่มีอายุมากๆหน่อยก็อายุ 50-60 ปีมักจะเคยโดนมาแล้วแหละนะเพราะฉะนั้นก็มักจะมีภูมิอะไรอยู่บ้างนะแต่ว่าเบิร์น
อืม
เชื้อตัวนี้มีความเก่งอยู่อย่างคล้ายๆกับตัวโควิดคือมันกลายพันธุ์เก่งมันเป็น
ค่ะ อา
ไวรัส RNA สายเดี่ยวเหมือนกับเชื้อโควิดเนี่ยแล้วเวลาเชื้อพวกนี้เวลามันแบ่งตัวมันก็กลายพันธุ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นโอ้โหมันมีตั้งหลายสายพันธุ์เนี่ยเกือบ20กว่าสายพันธุ์เนี่ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ โอ้โฮ <chuckles>
ร่างกายเราเนี่ยมันก็เลย ต้องโดนกว่าจะโดนครบ20เนี่ยอาจจะหลายปีนะแต่ถ้ามันเคยโดนมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีภูมิคุ้มกันอยู่แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่มีภูมิคุ้มกันอยู่จะอาการจะเบาแต่คราวนี้เราก็จะไม่ทราบเพราะเราไม่มีทางเราก็จะไม่ไปตรวจเลือดอะไรกันนะมันเสียเวลาเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เราก็ดูกลุ่มที่เรียกว่ามีความทนทานต่อโรคอุจจาระร่วงเนี่ย ไม่ค่อยเก่งก็มีใครบ้างฮะเวลาอุจจาระร่วงมันจะเสียน้ำเสียน้ำเกลือไปนี่นะฮะก็จะไม่เกี่ยวมีอาการเป็นลมหน้ามืดแต่ถ้ามีอาการเสียอาการเยอะเพราะฉะนั้นพวกที่ต้องดูแลมากคือพวกเด็กเล็กๆก่อนเพราะเด็กเล็กเนี่ยอวัยวะต่างๆยังไม่แข็งแรงถ้ามีการอ้วกอ้วกอ้วกไปเดี๋ยวก็จะช็อกเอาได้สารน้ำขาดใช่ไหมครับไอ้ก้ลุ่มเนื้อกลุ่มสูงวัยที่เรียกว่า
อืม อ๋อ ค่ะ โอ
ปอดก็มีเป็นผังผืดมาบ้างแล้วมีโรคหัวใจอยู่บ้างนิดหน่อยอะไรต่างๆนิดหน่อยเนี่ยไอ้การที่จะทนทานอันนี้ก็เป็นหลักการโดยทั่วไปว่าเวลาติดเชื้ออะไรที่รุนแรงเนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เราต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพราะว่าเขาจะทนต่อการขาดสารน้ำจนกระทั่งชีพจรตกอะไรเนี่ยไม่เก่งเท่ากับคนวัยรุ่นวัยหนุ่มสาว
อืม ค่ะ
นั้นก็จะมีเด็กเล็กๆคนสูงวัย
อืม
กับกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันต่ำซึ่งอาจจะต้องกินข้าวกินยากดภูมิคุ้มกันอยู่อะไรอยู่นะพวกนี้ก็จะเป็นง่ายๆกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง กลุ่มที่มีอาการแสดงถึงความรุนแรงของโรคนั้นกลุ่มที่แสดงอาการนั้นก็คืออะไรคือพวกที่
ค่ะ
อาเจียนอาเจียนอาเจียนคือกินอะไรก็อาเจียนอยู่อาเจียนไม่หยุดกินขนาดการอาหารอ่อนๆกินดื่มโจ๊กดื่มน้ำก็อาเจียนออกหมดอย่างเงี้ยแสดงว่า
อืม โอ้
เดี๋ยวเราสักทุกนานสักประมาณ12ชั่วโมงอะไรเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขาดสารน้ำนะ
อ๋อ
ยิ่งถ้าพูดถูกว่าเวลาที่เราอาเจียนอาเจียนแล้วเดี๋ยวพอสักครู่นึงก็ไปเข้าห้องน้ำถ่ายอุจจาระไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราเดินไปเดินมาเอ๊ะ หน้าถ้าจะมืดแท้ไอ้อย่างเงี้ย
อืม
ชีพจรจับดูก็จะเต้นเร็วประมาณสัก100 กว่านะอย่างเงี้ย
ค่ะ
แสดงว่ากลุ่มเนี้ยก็เป็นกลุ่มที่ขาดสารน้ำที่อยู่ในระยะที่ต้องระวังละเพราะฉะนั้น
อันตรายแล้วอ๋อ
อันตรายแล้วกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ถ้าดูจากอาการถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อุจจาระอาเจียนบ่อยๆอาเจียนต่อเนื่องรับน้ำอะไรต่างๆก็ลงไปไม่ได้เลยอย่างนี้ก็ต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปให้น้ำเกลือทางหลอดเลือดดำสักพักหนึ่งเพื่อแล้วก็อาจจะใช้อาการช่วยคือจะอาเจียนนิดหน่อยเพื่อให้เขาพ้นระยะช่วง 24-48 ชั่วโมงแรกไปได้เพราะว่าเลยไปนั้นไปแล้วเนี่ย ไวรัสมันไปเลยปั๊บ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 มันก็ลงไปในลำไส้แล้วเดี๋ยวมันก็หมด
ค่ะ อ๋อ
และอาการต่างๆมันก็จะเริ่มเบาลงแบบส่วนมากก็วันที่3 4 5จะเริ่มเบาลงแล้ว
อ้อ
ถ้าขอให้พ้นระยะวิกฤตในช่วงแรกๆคือวันที่2วันที่3หรือวันที่1ที่บอกมีอาเจียนมากๆถ้าพ้นไปได้เนี่ยก็จะแบ่งเบาเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เราต้องดูแลเพราะฉะนั้นก็จะมีเด็กเล็กนะสูงวัยพวกที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอจากยาแล้วก็อีกกลุ่มนึงคือกลุ่มที่มีอาการแบบที่ผมว่าเราพูดถึงเมื่อกี้นี้แหละฮะคอยเตือนไว้กันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ นะคะก็หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาการหนักๆหรือว่ากลุ่มต่างๆที่มันน่าเป็นห่วงมากที่สุดเนี่ยไปหาหมอเลยดีไหมคะ
อ๋อ ก็ได้ฮะก็คือยังไงก็แต่ว่าผมก็ไม่อยากให้ไปใช้บริการของโรงพยาบาลบ่อยมากเพราะโรงพยาบาลก็แออัดอยู่แล้วแต่แน่นอนนะถ้าคุณมีอาการรู้สึกว่า
เออ อืม โอ้โฮ ค่ะ
พอลุกขึ้นมายืนจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยถ้ามันจะถ่ายเนี่ยเอ๊ะจะเป็นลมเลยฮะใจมันสั่นขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องรีรอนะก็ไป
อืม ค่ะ อ๋อ
รับบริการได้เลยจะว่าเข้าข้างบ้านก่อนคลินิกข้างบ้านก่อนเขาอาจจะให้น้ำเกลือได้ถ้าเขาวัดดูก่อนเช็คความดันจับชีพจรดูอะไรจะเขาเอ๊ะเอาอย่างนี้ได้ไปโรงพยาบาลได้อ่ะไปเลย
อืม ค่ะ อื
แต่บอกว่าอย่างนี้ต้องรับเกลือก่อนสักขวดหนึ่ง1
ม
ลิตรก่อนเพื่อประคับประคองไว้ก่อนเขาก็สามารถที่จะช่วยให้ได้เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้นะฮะที่เป็นจุดวิกฤตที่เรียกว่าถ้าหากว่าเรามีอาการอย่างนี้ก็สามารถจะไปรับบริการที่โรงพยาบาลได้แต่ถ้าเป็นน้อยๆน้อยๆนะฮะอาการนั้นครั้งโอ้ยผมว่าหลายคนเคยอุจจาระร่วงมาแล้วจากเชื้อไวรัสตัวอื่นอะไรอื่นเขาก็เฉยๆอย่างเงี้ยแล้วก็อาเจียนก็ไม่มากถ่ายสัก
ค่ะ อื ม ค่ะ <laughs> ค่ะ เออ ค่ะ
2-3 ครั้ง 4 ครั้งแล้วรู้สึกเบาลงอาการปวดท้องก็ไม่มากกลุ่มนี้ก็อาจจะดื่มน้ำอย่างที่ว่า
อืม
ORS น้ำเกลือแร่หรือไม่ก็เอาน้ำอัดลมสไปซ์ใส่เกลืออะไรยี่นิดหน่อยแล้วก็กินถ้าว่ากินแล้วไม่อาเจียนรับได้อย่างนี้พรุ่งนี้ก็ยังปัสสาวะได้ดีนะฮะปัสสาวะก็หมายว่าออกได้ปัสสาวะออกได้ก็แสดงว่าสารน้ำในร่างกายในหลอดเลือดมันยังเพียงพออยู่เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ได้แต่ถ้า
ค่ะ อืม อ้อ
ฉี่ไม่ออกจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้คือกลุ่มที่อาการรุนแรงแล้วล่ะต้องไปรับช่วยเหลือก่อนให้มันพ้นระยะอันตรายไปนะสักประมาณ2
ค่ะ อ๋อ
วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะโอ้นี่แหละ point สำคัญเลยคือสังเกตอาการแล้วก็ดูระดับความวิกฤตของอาการเรา ถ้าไม่มากดูแลตัวเองได้นะคะแต่ถ้าเริ่มแบบว่าถ่ายปัสสาวะไม่ออกนั่นหมายถึงว่าร่างกายเราไม่มีน้ำแล้วมันหมดแล้วต้องไปแล้วหรือว่าหัวใจเต้นเต้น100
ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ ต้องไปแล้ว
up ขึ้นไปนี่ก็คืออันตรายแล้ว
หรือเป็นลมเป็นแรงเป็นลมเป็นลมลุกขึ้นมายืนจะไปถ่ายห้องน้ำอย่างเงี้
อา ยืนไม่ไหวแขนขาอ่อนอย่างเงี้ยไปดีกว่านะคะ
ย ใช่ไปดีกว่าถูกต้องเลยครับใช่เลย
โอ้ ค่ะคุณหมอคะอย่างงี้นี่เราดูแลตัวเองยังไงได้บ้างคะในสภาวะแบบนี้คือเขามาประจำมาแหละแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่อยากเป็นหรือว่าไม่อยากจะต้องแบบไปเจอภาวะที่มันรุนแรงแบบเนี้ยดูแลตัวเองยังไงดีคะคุณหมออยากจะฝากยังไงได้บ้าง ค่ะ
ไอการดูแลตัวเองนี่ใช้หลักการทั่วไปเลยคืออาการโรคที่เกิดจากการติดต่ออันนี้คือการติดต่อทางปากคือกินเข้าไปนะถ้า
ค่ะ
fecal to oral route หรือว่าจากอาหารปนเปื้อนที่มีหรือน้ำแข็งน้ำอะไรต่างๆที่มีเชื้อไวรัสตัวนี้อยู่เพราะตัวไวรัสตัวนี้มันเก่ง
อืม ค่ะ
มันปนเปื้อนเก่งแล้วมันแบ่งตัวเก่งแล้วมันก็ทนความร้อนพอสมควรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่เรากินอาหารเนี่ยต้องระวังละอาหารเราต้องอย่าดูก่อนถ้าในช่วงมีการระบาดนี่นะครับก็ต้องอาหารสุกไว้ก่อนน้ำดื่มก็ต้องมั่นใจแต่ว่าน้ำดื่มนี่น้ำดื่มสะอาดจริงนะก็คือจากน้ำกรวดเนี่ยแล้วแต่เมื่อก่อนน้ำประปาสมัยก่อนเด็กๆนี่คลอรีนมากลิ่นฟุ้งเลยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม <chuckles>
โอ้ ถ้าอย่างนั้นน่ะปลอดภัยก็กินคลอรีนไปด้วยนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับสมัยใหม่เนี่ยกินคลอรีนมันจะไม่ออกแล้วก็
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ดูก่อนถ้ามีระบาดต้องระวังเรื่องอาหารการกินต้องสะอาดเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเก่งตรงที่ว่าไวรัสที่เรากินเข้าไปเนี่ยอาจจะไม่ต้องเยอะแค่ประมาณเนี่ย18
อืม
20ตัว30ตัวมีอาการได้แล้วมัน
อืม
เก่งมากในการปั๊บเข้าไปในเซลล์แล้วก็แบ่งตัวเพิ่มจำนวนขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยติดง่ายแล้วเราก็ต้องระวังตัวอย่างนี้แหละครับอาหารการกินนะต้องสะอาด
ค่ะ
แล้วก็สองเนี่ยมือไม้นี่ก็ต้องระวังหน่อยจับมือเนี่ยต้อง
อืม
ล้างมือเดี๋ยวนี้เรื่องล้างมือเป็นเรื่องที่เรียกว่าใช้ได้หมด
ล้างมือบ่อยๆนะคะ <chuckles> ค่ะ
ใช่พอเมื่อไหร่จะทานข้าวนี่
อืม
ผ่านก๊อกน้ำก่อนเถอะล้างมือก่อนนะแล้วก็ถึงแม้เราจะมีช้อนส้อมก็ล้างมือไว้นิดนึงก่อนเพราะว่ามือนี่ไม่แน่ใจว่าเราไปจับลูกบิดประตูจับสิ่งสาธารณะอะไรเข้ามาข้างนอกนี่เข้ามามันอาจจะมีตัวนี้ปนมาได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ อา
นะครับ
นะคะ
และส่วนใครก็ตามที่อุจจาระร่วงก็กรุณาอย่าไปปรุงอาหารนะ ถ้าคุณอุจจาระร่วงคุณ
โอ้โฮอยากจะแบบว่า <chuckles>
เก็บตัวไว้ก่อน เพราะว่ามันไม่แน่เดี๋ยวคุณอุจจาระร่วงนี่คุณอาจจะไปเข้าห้องน้ำมือไม้คุณอาจจะไปเปื้อนเนี่ยเพราะว่าเวลาอุจจาระออกมาทีนี่เชื้อมันจะเยอะมากแล้วอาจจะเป็นแสนตัวเวลาตัวคุณแตะมา30 ตัวเนี่ยหรือก็10ตัวมือคุณเบิร์นล้างไม่หมดล้างไม่สะอาดเนี่ยมันอาจจะไปปนอาหารเข้าอีกคนนึงกินเข้าไปเนี่ยอ้าวติดอีกแล้วอะไรอย่างนี้มันต้น
อา ค่ะ อืม นะแบบว่าตั้งหม้อแกงอยู่ไงปวดก็ปวดตั้งหม้ออยู่หม้อก็เดือดนะเราก็ต้องแบบว่าเอาตัวมาแบบก็ลืมล้างมือรีบมาทำกับข้าวต่อหยิบผักใส่ต่ออย่างงี้นะ
อย่างนี้แหละงั้นก็เราต้องระวังกันหน่อยเพราะว่าเรื่องการระบาดของไอ้ตัวโนโรไวรัสนี่
<chuckles> ค่ะ อืม
มันระบาดในชุมชนเลยนะฮะเนี่ยบนเรือสำราญท่องเที่ยวเนี่ยก็มีปื๊ดระบาดที่โอ้เป็นกันเป็นร้อยคนเลยก็อาหารการกินจากน้ำโคน้ำแข็งเนี่ยซึ่งอันนี้มันช่วยไม่ได้แล้วล่ะเปิด
ค่ะ โอ้ อืม
<coughs> มือ
ค่ะ ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะเรื่องของความสะอาดนี่ก็คือสำคัญเลยโดยเฉพาะผู้ที่จะมาปรุงอาหารต่ออะไรแบบนี้นะคะคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นต้องระวังอาหารการกินอย่างผมพูดเมื่อกี้นี่ฟังท่านเลยหัวเราะสำลักไปด้วยเลยน้ำกรดน้ำแข็งต่างๆนี่ต้องระวังมากเลยเหมือนกัน
<chuckles> ค่ะนะคะ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับฮะ
โอ้นะคะอุ๊ยมันก็เรียกว่าดูแลตัวเองได้นะถ้าเรามีความรู้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณหมอคะฝากทิ้งท้ายกับผู้ฟังสวพ FM91 ของเราสักนิดนึงค่ะเกี่ยวกับ
อ๋อในช่วง
โนโรไวรัสค่ะ
ได้ครับคือไอการระวังเรื่องโนโรไวรัสเนี่ยก็เหมือนกับการป้องกันระวังพวกไอโนชื่อเก่าก็คือชื่อโนวอกนะฮะแล้วก็จะมี
อืม
ไวรัสตัวอื่นอีกที่ทำให้เกิดมีอุจจาระโรต้าไวรัสอุจจาระร่วงต่างๆอันอย่างไหวานี่เหมือนกันไหวานี่นะก็เหมือนกันเราก็ต้องระวังหลักการอย่างเดียวกันคืออาหารการกินเนี่ย
ค่ะ อืม
มันต้องเป็นอาหารที่สุกเสมอนะสุกเสมอคือช่วงนี้อย่าเพิ่งกินอาหารดิบเลยถ้าเราชอบมากระวังหน่อยแต่อย่าเพิ่งเสี่ยง
ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำดื่มก็เป็นน้ำที่สะอาดแน่นอนนะครับสะอาดแน่นอนเลยคือน้ำขวดแต่ผมว่าที่ขวดในพลาสติกที่เราขายซื้อขายที่น่าจะต้องสะอาดนะเพราะมันพลาสติกแล้วเป็นฆ่าเชื้อบ้างแล้วล่ะไม่ใช่ว่าเป็นน้ำอะไรนะฮะแล้วก็อย่างอื่นนั่นก็คือล้างมืออย่าลืมล้างมือทุกทางล้างมือนี่ต้องสะอาดมากอยู่ว่ายิ่งแล้วก็ท่านใดก็ตามที่เพิ่งเป็นอุจจาระร่วงมาก็กรุณาแล้วนะฮะต้องล้างมืออย่างสะอาดทั้งสองชั้นเลยนะสองชั้นแล้วก็อย่าไปปรุงอาหารการกินกันแล้วกัน
อืม อืม ค่ะ อย่าเพิ่งปรุงอาหารงดไปก่อน <laughs>
ใช่ใช่แล้วก่อนแล้วถ้าใครเกิดมีอุจจาระร่วงขึ้นมาปั๊บเนี่ยถ้าคุณจะเห็นนั้นคงไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศที่ญี่ปุ่นนี่นะ
ค่ะ
เบิร์น เนี่ย ลูกเนี่ยนะก็แต่อายุเยอะแล้วประมาณ10 กว่าขวบเกิดกินอาหารแล้วสำลักอย่างอ้วกออกมานะฮะอ้วกออกมาที่ร้านอาหารตกพื้นนะโอ้โหเจ้าหน้าที่เขาเร็วมากเลยนะฮะวิ่งเข้ามาเช็ดถูใส่คลอรีนแต่โอ้เราบอกเอ้ยทำไมหนักอย่างนี้อ๋อใช่ก็เพราะว่าถ้าเป็นพวกไวรัสพวกโนโรพวกต่างๆมันตกกับพื้นเนี่ยมันมีโอกาสคนอื่นไปมือจับเจ็บอะไรได้เพราะฉะนั้นร้านอาหารต่างๆเนี่ยเขาจะเคลียร์เร็วมากเลยที่มีคุณภาพสูงนะฮะ
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีใส่พวกเนี่ยพวกน้ำยาฆ่าเชื้อที่มีกลิ่นคลอรีนนิดๆเนี่ยเขาจะจัดการเร็วมากเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องล้างมือสะอาดแล้วถ้าเราอุจจาระร่วงเราอย่าปรุงอาหารนะที่เหลือก็ระวังตัวเองว่าถ้าคุณมีอาการรุนแรงที่เมื่อกี้เราคุยกันอ้วกอาเจียนไม่อยู่สักทีนึง
อืม ค่ะ
นะปัสสาวะก็น้อยลงจะไปลุกขึ้นไปห้องน้ำก็หน้ามืดแล้วอ้าวแต่อย่างนี้ก็กรุณาไปโรงพยาบาลถ้าว่าจะเป็นไม่รุนแรงมากพอเราถ้าดื่มจะกินโจ๊กได้บ้างน้ำเกลือแร่นิดหน่อยแล้วเกลือแล้วไม่อ้วกแม่อาเจียนมารับได้
อืม ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เรามีแนวโน้มที่เราจะอยู่ได้แล้วก็ช่วยตัวเองได้แล้วก็ส่วนมากก็ไม่เกิน3 วันนะ
ค่ะ
ไม่ต้องอาการต้องดีขึ้นเลยนะถ้า3 วันแล้วยังมีอาการดีไม่ดีขึ้นเลยแย่ลงอันนี้ก็ต้องกรุณาไปหาคุณหมอได้
หาหมอ <chuckles> ค่ะ
ครับครับ ครับนี่แหละครับ
เอาล่ะ ค่ะก็ดูแลตัวเองได้ง่ายๆนะคะแค่เรารู้ว่าระยะไหนควรทำอะไรยังไงและที่สำคัญก็คือให้ยึดเรื่องของความสะอาดให้เหมือนให้มันมากๆขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเป็นอยู่ก็หลีกเลี่ยงการไปปรุงอาหารไม่ต้องไปเผื่อคนอื่นนะคะแบบนี้เป็นต้นนะ
ใช่ครับ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ใช่เลยครับ
วันนี้นะคะทางสวพ FM91 ของเราต้องกราบขอบพระคุณค่ะคุณหมอนะคะศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีค่ะคุณหมอมาให้ข้อมูลกับเราดีๆแบบนี้นะคะก็เป็นประโยชน์กับผู้ฟังของเรามากๆเลยทีเดียวค่ะยังไงโอกาสหน้านะคะจะขอรบกวนคุณหมอใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
91 ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
เป็น เรื่องราวดีๆนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ